ตามติดชีวิตพอสครับพาน้องพอสมาทำบุญวัดสารลอยนะครับ ก็ทำบุญเสร็จแล้วนะครับให้อาหารปลา ปลาครับอาน้องพอสหันมาบ๊ายบายหน่อยลูก โอ้กำลังเพลิดเพลินอยู่ ก็บรรยากาศร่มรื่นนะฮะ คุณย่าโมก็อยู่ตรงจุดนั้น <laughs> อันนี้ก็เป็นศาลาลอยนะครับ ก็ได้เข้าไปไหว้แล้วถวายสังฆทานเรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ รับบุญกันเต็มๆแล้วอ้าว นี่ทำบุญ ให้อาหารปลา เก่งมากอ้าว <laughs> โอเคเอามาหยอดอีกใช่ไหม สนุกเลยนะ พี่พันธ์ก็ให้เสร็จแล้ว จุดนี้ก็เป็นจุดที่ ไฮไลท์ของที่วัดเลยนะฮะ นี่ศาลาลอยนะครับ ลอยจริงๆเลย ขวดนมลอยไปแล้ว <laughs> ขวดนมลอยไปกับปลาละ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรครับทำบุญอย่างเดียวนะครับทำบุญวันเกิด หลังจากที่เลี้ยงฉลองที่ เอ็ม เค นะครับก็ วันที่ผ่านมานะครับก็พามาทำบุญวันเกิดนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเพลนะฮะพระ ท่านฉันละก็ มีเสียงพระสวดนะฮะอ่ะเพราะคลิปนี้น่าจะพอแค่แค่นี้นะฮะ บายบายหน่อยเราบายบายหน่อย บายบายหน่อยโอ้ย โอเคครับ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า